ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ และนี่ก็คือ rank เกมแรกของซีซั่นที่ 2 ปี 2023 นั่นเอง และซีซั่นนี้ก็เริ่มต้นที่ Diamond 2 เกมนี้กดมากับเพื่อนอีกคนนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน rank เกมแรก เกมแรกก็ได้เล่น support แล้ว และเกมนี้ก็หยิบเทนมาเล่นนะคะ เทนจะโหดหรือเปล่า ไปดูกันเลย ตั้งแต่ re-rank มาไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ วันนี้โอกาสดีได้มาเล่น rank เกมแรกนะคะ ก็ step เดิมเล่น support ก็มาช่วย mage เคลียร์เลนกลางแล้วก็ค่อยกลับเลน carry แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะมีประเด็นนัวตั้งแต่ต้นเกมเลย ถ้าดูทรงจาก support น่าจะเป็นตำแหน่ง first blood แหละ นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะ กลับมาเล่นอีกทีก็ตำแหน่ง first blood เหมือนเดิมไม่มีใครแย่งตำแหน่งนี้เลยเอาจริงๆ โชคดีนะเล่นตำแหน่ง support ไม่โดนเพื่อนในทีมด่า เฮ้ยจังหวะนี้ทีมเราต้องได้ kill แล้วแหละ ยิงเข้าไปเลย ยิงสู้ๆ เกมนี้ดูทรงว่าเลนล่างจะมีประเด็นบ่อยดูสิ นัวกันเอาไหมล่ะคิกซี่ นิดนึง แล้วสนิทก็ตบคิกซี่ตุยไปเลย จังหวะนี้ support ต้องพลีชีพกันตัว damage แล้วแหละ ไถไปก่อน แล้วเราก็ค่อยหนี ต้องหนีแล้วแหละจังหวะนี้เลือดไม่พอแล้วอะเกมนี้อาศัยทำจังหวะให้เพื่อนนะ เพราะว่าดู carry เราตึงมากเลยทุกคน เหมือนซ้อมยิงมาจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานซืนอะแล้วเยน่าก็วิ่ง4 คูณ 100 เมตรมาเก็บ kill ถึงเลนล่างเลยอะเอาดีๆ โอ้บัสผู้ห้าวหาญดีนะไม่โดนบัตเตอร์ไฟไหลตายกันอะโดนมาหลอดเก็บไปเฉยเลย
ถอย
โอ้ยเกือบเท่แล้วอะเลนล่างก็เหมือนจะส่งสัญญาณ SOS มา โอ้โห SOS มาให้อารัมล็อกเลย แต่โอเคไม่เป็นไร ก็ดีกว่าตัว damage ถูกล็อกอะในขณะที่เลนบนเยน่าก็พลีชีพเพราะว่าโดน2 รุม 1จังหวะนี้เราต้องสู้เอาป้อมแล้วแหละ เฮ้ยแต่ดูเหมือนป้อมสู้กลับนะ โอ้โห ยิงแรงมากแล้วเราก็ตุยไปในที่สุดพอตื่นลืมตาดูโลกอีกครั้งก็มานัวที่เลนกลาง และจังหวะนี้อารัมเข้ามาล็อกในป้อมเลย แล้วอารัมก็กลับบ้านไปตามระเบียบเลนกลางยังนัวกันไม่เลิกนะกระโดดใส่ใครเดียนี่ละกัน rank เกมแรกนี่เดือดจริงๆแฮะและที่สุดทีมเราก็ชนะ fight นี้จังหวะนี้ต้องได้แล้วไหมได้ kill แล้วไหมโอเคเยน่าได้ kill ไป ภารกิจฮอนคูสำเร็จ ส่งทีมตรงข้ามกลับบ้านแล้วเราก็ไดป้อมต่อ และช็อตนี้มาดูความห้าวเป้งของทีมพวกเรา
เอาจับกูตายมึงทีนี้ เทียวเข้าไปยิงคนลึก ดูนี่เลยนะ
จังหวะนี้ยังจบป้อมใหญ่เขาไม่ได้นะทีมตรงข้ามทยอยเกิดมาก็เกิดไฟนัวๆกันที่เลนกลาง
จับกูก่อนเลยแม่งเลย
ทีมเราก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน นี่ก็คือบทสรุปของนักสู้ ถูกส่งกลับบ้านกันยกตี้เลย
เฮ้ย
ทีมตรงข้ามก็รีบดันป้อมพวกเราใหญ่เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
และนี่ก็เสียจากเด็ก bad ทรงอย่าง bad ก็เลยจะโดนงัด sad อย่างบ่อยก็เลยต้องเจ็บนักมึงตั้งใจฟังนะแอบกดไลค์ใน story ก่อนเธอช่างดูดีเหมือน luxury girl กล้องคนนี้เนี่ยมันโคตรจะตรง type พอจะครองใจเธอได้ไหมล่ะเธอและนี่คือทรงอย่าง bad ของแท้ต้อง sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ถ้าไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยและนี่คือทรงอย่าง
หลังจากที่พวกเราทยอยเกิดมาแล้วกันบ้านไว้ได้เราก็เลยตัดสินใจ มาตี Dark Slayer กัน แล้วตอนที่โซนอยู่ทีมพวกนั้นก็เข้ามาป่วนก็เลยต้องมี fight นัวๆเกิดขึ้นแถวนี้เลย แต่โชคยังดีที่ทีมพวกเรา ตี Dark ได้สำเร็จ โอเคได้เวลาฮีโร่แล้ว
bad ของแท้ต้อง sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย
ให้ฮีโร่ถูกส่งกลับบ้านก่อนเพื่อนเลยอะ
bad boy ถ้าไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
แล้วทีมงานที่เหลือก็ช่วยกันยิงป้อมฝั่งศัตรูแตก และทีมเราก็ชนะ เปิดตัวซีซั่นนี้ก็ได้1ดาวสวยๆไปเลยจ้า โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ